สวัสดีครับ วิถีเซียนเจมส์ครับผม มื้อนี้ก็ ตก เอ้ยว่าแมนตกพะนะ ใส่เบ็ดครับ ปักเบ็ดปักเบ็ด เดี๋ยวเบิ่งอุปกรณ์ครับผม นี่ครับผมสำหรับอุปกรณ์เหยื่อฮวกเนาะครับมื้อนี้ เด็ดๆเลยครับเหยื่อฮวก ใส่เบ็ดประมาณ40คันเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันที่หนองครับผม นะครับผม หนองนะครับ ที่จะมาปักเบ็ดกันนะครับผม ปลาคอหลายอยู่นะครับ แต่บ่ว่าจะเป็นยังไงเนาะ คนก็ใส่หลายกันเนาะครับผมเดี๋ยวเรามาลองครับมื้อนี้ สิเป็นจังไดนะครับผม เดี๋ยวปักเบ็ดกันเลยครับ นี่ครับผมไปที่เกี่ยวครับ เกี่ยวตรงโคนหางนะครับผม เนี่ยเกี่ยวตรงโคนหาง นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ปักเลยครับผม ครับ หลังแรกนะครับปักไป นี่ครับผมเราปิ่มๆน้ำครับ หลังแรกครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตใส่กันนะครับผมใส่เสร็จเดี๋ยว จะถ่ายเป็นอีกทีนะครับผมหลังสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ทำแล้วนะครับผม ใส่เบ็ดยังมาเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวหลายอยู่ครับประมาณ20กว่าหลังอยู่ครับผม เดี๋ยว รอดูตอนยามทีเดียวเลยนะครับผม ตอนนี้เขาก็ ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวว่าจะเดินกลับดูกลับด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม เอานะครับผม ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มนิดๆนะครับ เดี๋ยวพยายามรอบแรกนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาครับผม เดี๋ยวหอดหมายเรานะครับเราจะไปดูกันนะครับผม เงียบ
ไม้ย่างสวยเลยครับพี่น้อง หมายเลขเขา
เรียกง่าย
เหลือแต่หัวครับ
คือไปต้อง หลังนี้มีตีนะครับผมเงี้ยหล่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเงี้ยก่อน
ใส่เงี้ยหวกแล้วครับ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะหมาย ใหม่หมายใหม่ แต่เสียงปลาบอนก็บ่มีครับ
นี่นะฮะเสียงก็ออกไป ไปปิดไฟก็ได้ด้วย มันมุดได้ปะ
<laughs> เห็นนกกวักนะครับท่านเจมส์ก็เฮ็ดไปทัวนะเอาสวิงตักปลาตักนกกวักมานะมันก็มุดน้ำหนีตัวเฮ็ดไปทัวอีหลีวะ
มุดได้แล้ว อยู่ที่นี่
เอ้า เอ้ย
หมานครับหมาน มาครับผมตอนนี้ก็มาอีกหมายหนึ่งนะครับ ใส่หญ้าไปนู่นครับใส่หญ้าไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ ไม้เรียกเงียบครับมิซีรีส์ เหมือนเดิม
ครับเห็นเปล่าวูใหญ่แต่ว่ามีสมวกครับ
เนี่ย มันคิดไปกินเบ็ดปะ
มันแม่นบ่ล่ะ
โอ้ตัวบักเงี้ยเนี่ย
ไหน
หัวอยู่หางเนี่ยนั่นน่ะหางเห็นหางปะ
เอ้ยมันเป็นอันนี้ช็อกเกอร์เย็นจัง เดี๋ยวเจม
ย้อนเงี้ยนี่ลงไปไม่สิกัดตัว
ไม่ เอาวิ่งตักหนาได้ปะ
มันเป็นหูออกลายหมองนี้ออกพี่ออกพี่เด้ เดี๋ยว
โอ้ย พี่น้องตัวใหญ่หลีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดพิมพ์หน่อยไหม
เนี่ยเบื้องหางดิล่ะ
โอ้ว่าไม่สมวก
เนี่ยครับหางอยู่นี่ครับ
กู เดี๋ยวไม่จะออกทางไหนต่อไปใครว่าจะออกพีเนาะนี่เนาะ แต่ว่าย้ำยกหน่อยดิ
เอาไปลอกกันดิ ไปลอกกัน กูถือต้องหนีอยู่ป่ะ
เอาเลยเอาเลย ปุ่นอะไรอะไรอะไร เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยว นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ปลาบูไง นี่ครับผม ยังไฟไหมยังไฟใส่นี่ นี่ครับผม
นี่ครับมันใส่เลยครับ
ตอบเชิญ
บ่กินเบ็ดนะครับตักเอาก็ได้เซียนครับผม
ตัก หมานแล้วครับผมมากินกับหมานครับ เอาละครับผมตอนนี้พันเบ็ดหายนะครับ
หลังนี้บ่ถือนะครับ
โอ้หนูเดี๋ยวท่านเบ็ด หลง
โอ้ยเงิน ใส่เองเริ่มเองมันไปถึงปลาพนมา
เดี๋ยวมันจะเป็นหนีไปดูที่
มันไปถึงถือปลาพนนะพี่น้อง น่าเค็มผ้าหมวยดีครับ ขั้นเป็นหายขั้นเป็นหายพนะ
ไปเราเข้าไปหาลุงขั้นต่อไปครับผม หมดหาเลย เอานะครับผม ทีนี้ได้อีก3หลังสุดท้ายนะครับ มันลุ้นกันครับผม หลังแรกหางไฟก็คือ
หลังแรกถือครับผมถือหวก <laughs> หวกมันตัวใหญ่โพดเป็นตะปลาหักเลียด ขั้นสอง ขั้นสองคันที่หวกคือเก่าครับ ขั้นสุดท้ายครับ
เป็นไงไม่รู้เห็นไหม มันคือเก่าเลยนะ มิดครับผม
มิดอิมซิมครับรอบแรก รอเบิ่งรอบต่อไปครับ
อ๋อ เงียบแล้วครับผม นู่นครับ กัดปลาเต็มอยู่ครับไม่เคยมากิน
หมายงามงามครับ แต่ว่า บางพันกินเบ็ด
เดี๋ยว เจอกันอีก 3 ทุ่มครึ่งครับผม เนี่ย
รอเบิ่งรอบต่อไปครับ
3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มครึ่ง มานะครับกินข้าวครับผมยามเป็นมารอบแรกได้ปลาบูแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ครับกับข้าวมาเอาปลาไม่เห็นครับเกาเหลาครับผม เกาเหลาซื้อมาได้ตอนเที่ยงนะครับแล้วก็นี่ครับผม หมกปลาซิวครับ ปลาซิวผมไปดักมาเมื่อนี้นะครับผมไปตกปลาไปดักมา แซ่บได้ครับผม กินน้ำกันครับ เขาครับง่ายๆนี่ ครับปุ่มๆ ตักขึ้นมาตักขึ้นมา
แจ๋วครับแจ๋ว
เอาละครับผม ขึ้นก่อนจะเราประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เขาก็จะไปยามอีกรอบหนึ่งนะครับผม น้องลากินของนะครับ เอาละครับผม รอบสองนะครับ เป็นรุ่นนี้ครับผม
หมดสองครับเบิ่งกันยาวๆเลย
เอาละครับผม ตอนนี้ก็ตี 4นะครับ มายามเบ็ดนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ เมื่อคืนนี้โอ้ ได้ปลาบู่แค่ตัวเดียว ปลาบ่กินเบ็ดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูตอนนี้ครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ เอาละครับผม แล้วข้างหน้ามีอาการนะครับ มีการดึงนะครับผม โอ้ บ่อยู่นะครับ นี่ครับ มีรอยพันครับ ปลาน่าจะหลุดนะครับผม นี่ครับ นี่ก็ยามมา หมายนี่ก็จะหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณห้าหกหลังครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม พี่น้องครับ หลังนี้บ่รู้ว่าขาดได้จั่งใดนะครับผม สาย PE นะครับ ขาดเลยนะครับผม เนี่ยครับ บ่รู้ว่าเป็นปลาหรือว่าคนตัดเอานะครับผม โอ้ย จั่งใดเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ นะครับ หลังสุดท้ายก็เงียบนะครับผม ไปลุ้นอีกหมายหนึ่งครับ หลังสุดท้ายครับผม มีอาการนะครับ อาการดึงนะครับ แต่บ่ถึกนะครับผม นะครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผม เราไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหมายที่สองแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นครับ หลังไหนมีอาการเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม หลังแรกมีอาการดึงครับ จะโดนนะครับผม อุ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับผม นี่ ปลาช่อน เดี๋ยวตายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นมาครับ นี่ครับ แต้มแรกมาครับผม ปลาช่อนไซส์สวยๆครับ แต่ว่าตายนะครับผม บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังนี้มีฮอยตีนะครับผม แต่ไม่โดนครับ นี่ครับผม ตัวเบ็ดขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้มีอาการดึงนะครับ เป็นตัวยูวนะครับผม นี่ครับ โอ้ น่าจะหลุดนะครับผม นี่ครับ หลุดนะครับผม โอ้ คันงอไป หลุดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายนะครับผม หลังสุดท้ายมีอาการดึงอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่โดนนะครับ มีอาการปลาตีอยู่ครับผม แต่ว่าโดนนะครับผม ครับผม เบิดแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอ้ย มื้อนี้ประมาณนี้ ได้ปลาค่อตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ปลาบู่เมื่อคืนนี้ตัวหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม